สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า ฮ่าฮ่าเพอเวอร์เกือบ คลิปนี้บ่ต้องเว้าหลายหยายห่าง รวบลัดเข้าประเด็นเลยเจ้าค่ะ จะพาไปจอบไปแอบส่องคุณแม่เบาๆเด้ คุณแม่มาแนวใดล่ะฮื้อมือนี้ เช้านี้คุณแม่ก็ได้โพสต์เบาๆ โดยมีข้อความว่า ถ้ารู้อะไรไม่จริง ก็อย่าป่วนเลยนะคะ ขอร้องละ ขอให้พวกเราได้มีชีวิตที่สงบสุขบ้าง ที่เงียบไม่ใช่ไม่รู้ไม่เห็นอะไร แค่เราไม่อยากสู้ศึกน้ำลาย มันเปล่าประโยชน์ มีคนบางคนบอก รู้ผล DNA อย่าลืมคำพูดที่ว่า ถึงคุณจะไม่เห็นเรา แต่เราจะไม่ไปไหน เรามองคุณอยู่นะคะ โอ้โห ข้อความคุณแม่แม่ มาคมแท้ ถึงคุณจะไม่เห็นเรา แต่เราจะไม่ไปไหน เรามองคุณอยู่นะคะ ป๊าด คุณแม่ซ้อมเบิงอยู่เด้อเจ้าค่ะ ซ้อมเบิงอยู่เด้อ ซ้อมเบิงอยู่เด้อ ทางด้านแฟนคลับ FC คุณแม่ ก็เข้ามาเม้มให้กำลังใจคุณแม่มากมายเจ้าค่ะ บอกว่าเหนื่อยใจกับคนแบบนี้ มันร้ายแบบคาดไม่ถึง สู้ๆค่ะ อีกคนก็บอกว่า สู้ๆนะแม่ เป็นอีกคนนะ ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ เราจะไม่ฟังใครๆทั้งนั้น ยังเชื่อและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่เสมอ อีกคนก็บอกว่า สู้ๆนะคะ แม่น้องชมพู่ เป็นกำลังใจให้เสมอและทุกๆวันจ้า อีกคนก็บอกว่า น่าเห็นใจ สู้ๆครับพ่อแม่ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า จริงๆค่ะ แม่น้องอดทนค่ะ วจีกรรม มโนกรรม จะตามติดพวกมันเองค่ะ ชีวิตยังอีกยาวไกลค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า สู้ๆนะ มารไม่มี บารมีไม่เกิด เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเอง กฎแห่งกรรมเข้าข้างคนดีเสมอ ช้าแต่ชัวร์ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า ดีใจที่นุชออกมาชี้แจงเอง ทำให้สมาชิกทุกคนสบายใจ จะได้ไม่หลงเชื่อข่าวลวงจากผู้ไม่หวังดี อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า ถูกค่ะ ไม่จำเป็นต้องแก้ทุกข่าว เป็นกำลังใจให้นะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า สู้ๆนะคะแม่ อดทนไว้ ทำใจให้สงบ อย่าใส่ใจกับเสียงและคำพูดของคนเหล่านั้นในเวลานี้ นิ่งๆไว้ดีที่สุดค่ะแม่ สังคมปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไป ใจคนมันก็เปลี่ยน 1. ไม่นับญาติ ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ 2. ไม่รู้จักบุญคุณ 3. เห็นแก่ตัวเองเป็นหลัก รักและเห็นใจแม่และครอบครัว ทั้งตายาย น้าแต น้าเสริม น้าต่าย ขอเป็นกำลังใจให้แม่สู้ๆนะคะ คลิปนี้ก็เบาๆ ซอฟๆ พามาแอบส่องคุณแม่เบาๆเจ้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ฮ่าฮ่าเพอเวอร์เกือบ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ